สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ เอ่อ วันนี้พี่อ้อยจะคลิปนี้เนาะ พี่อ้อยจะทำคลิปนำเรื่องก่อนนะคะ คือ อ่า คลิปนำเรื่องพี่อ้อยก็มีอยู่ว่า อ่า สมัยนั้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะคะ เท้าความไกลเลย พี่อ้อยแต่งงานเข้ามาอยู่ในกรุงเทพเนาะ ก็บ้านก็จะอยู่ตรงถนนเจริญกรุงนะคะ แต่งเข้ามาอยู่ตรงเจริญกรุงเนาะ ในครอบครัวที่พี่อ้อยแต่งเข้ามา ตรงเนี้ย อ่า มีรับ รับ อ่า อาม่า อาม่าพี่อ้อยเนาะ ก็จะเลี้ยงหลานไว้หนึ่งคนนะคะ เป็นหลานผู้หญิงเนาะ เป็นหลานผู้หญิง แล้วก็น่ารักมากๆเลยนะคะ แก้มเป็นพวงนะคะ ตัวป้อมๆ คือเด็กก็อาม่าดูแลดีเนาะ คือจะแก้มเป็นพวงเลย แล้วก็เราก็อยู่ อ่า เลี้ยง เลี้ยง เลี้ยงเด็กคนนี้มาหลายเดือนเลยนะคะ หลายเดือนเลยเนาะ จน จน อ่า เขาได้เข้าไปเรียนอนุบาล ก็เด็กผู้หญิงคนนี้ก็จะเรียกพี่อ้อยเรียกอากิมนะคะ เขาไปเรียนอนุบาลเนาะ บางทีเช้าอาม่าก็ไปส่ง เย็นอาม่าก็ไปรับกลับ อ่า ตอนเป็นเรื่องน่ารักน่ารักของเด็กเนาะ ก็คือเป็นเด็กที่แบบไม่ค่อยคุยอะไรกับใครอะไรประมาณนั้นน่ะ แต่พอ พอเขากลับมาถึงบ้าน เปิดประตูเข้ามาปุ๊บเขาจะบอก อากิม ปุชชี อะไรประมาณนั้นเนาะ เขาเป็นเด็กน่ารัก เขาก็บางทีก็ทันเข้าห้องน้ำ บางทีก็ไม่ทัน เราก็ต้องเป็นคนทำความสะอาดให้อะไรให้ แล้วเขาก็รักเราเนาะ พี่อ้อยก็เลย อืม เราแต่งเข้ามาใหม่ๆ เราก็ไม่ เอ่อ ยังไม่มี ยังไม่มีลูก พี่อ้อยก็ขอ ขอ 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 ขอกับแม่เขา ขอเป็นลูกบุญธรรม ขอเป็นลูกบุญธรรม แล้วเราก็แบบ เออ จน แต่จริงๆ พี่อ้อยมาขอเขาตอนโตแล้ว มาขอเขาเป็นลูกบุญธรรมตอนโตแล้ว ก็ ก็จะห่างๆกันไป เพราะว่าพี่อ้อยต้องค้าขาย แล้วพอเขาเริ่มเข้าโรงเรียน คือเข้าระดับ อ่า ครั้งแรกเลยอ่ะ เป็น เป็น อ่า ก่อน ก่อนวัยเรียนเนาะ ก็เหมือนกับเราไปฝากเขา แล้วเขาก็สอน สอนเล็กๆน้อยๆ เป็น เป็นเนอร์เซอรี่ประมาณนั้น แต่พอเขาได้ ได้เข้า เข้าเรียนจริงๆ ก็คือพ่อแม่เขามารับกลับไป รับกลับไป แล้วก็ไม่ค่อยได้เจอกัน ก็จะเจอกันอีกทีนึงก็เขาก็โตแล้ว โตแล้ว แล้วก็พี่อ้อยก็เลยขอเขาเป็นลูกบุญธรรม เขาก็เขาก็เรียกหม่าม้า เขาก็เรียกพี่อ้อยเป็นหม่าม้า แต่ตอนตอนที่ก่อนที่เขาจะโตอ่ะพี่อ้อยก็เริ่มมีน้องอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบ กลัวกลัวเราเพราะว่าจากที่เราเคยแบบตัวเล็กๆอะไรเงี้ยเออ เราก็จะแบบ ท้องเราก็จะค่อยๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นอะไรประมาณนี้บางทีก็ลูกดิ้นมั่งอะไรมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยอืมเขาก็จะกลัวเนาะบางทีแบบจับตรงนี้สิลูกจับตรงนี้สิลูกอะไรประมาณนี้เขาก็จะกลัวไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ย แต่พอพอเริ่มพอเขาเริ่มโตขึ้นอะไรขึ้น จนกระทั่งเขาเรียนระดับมหาลัย สิ่งที่ เขารัก มากที่สุดก็คือ การเดินป่า คลิปนี้พี่อ้อยจะไม่ทำยาวมากเนาะจะเป็นคลิปนำร่องก่อนเนาะ จะก็จะเป็นว่าเออเขาชอบชอบชอบการเดินป่า ชอบเดินป่าชอบไปส่องนก ไปส่องนกจะมีสะพายกล้องจะมีอะไรอย่างเงี้ยก็จะไปกับทีมเพื่อนๆเขาอะไรเงี้ยที่เขาชอบที่สุดก็คือไปเดิน อ่าป่าที่ดอยอินทนนท์ หรือที่ไหนที่เขาได้ข่าวว่าจะมีนกเงือกจะมีนกอะไรที่แบบสวยงามจะมีนกที่นานๆจะย้ายถิ่นมาทีหรืออะไรประมาณเนี้ยคือเขาก็จะไป เวลาวันเกิดอาม่าเราก็จะเจอกันทีนึง พอเห็นปุ๊บเขาก็จะวิ่งเข้ามากอด วิ่งเข้ามากอด ในช่วงในช่วงนั้นพอดีแบบที่บ้านเนาะที่บ้าน ก็ พี่ชายพี่ชายแฟนก็แต่งงานเข้ามา แต่คนนั้นอะ สะใภ้อะนิสัยไม่โอเค เขาก็ไม่ชอบ เขาไม่ชอบ แล้วเขาเห็นแบบบางทีบางครั้งอะอ่าสะใภ้อีกคนเนี่ยเขาทำกับอาม่าอะไรอย่างเงี้ย เขาจะบอกว่า ลุยเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ย พี่อ้อยก็จะห้ามเขา ก็จะห้ามไม่เอาลูกไม่เอา ช่างเขาเพราะว่าเพราะว่า เขาเป็นผู้ใหญ่ถ้าเขาไม่รู้จักคิด เราเป็นเด็กเราก็ต้องรู้จักคิดถ้าเขาไม่คิดเราก็ต้องคิด ไม่เอาเนอะลูกเนาะ เขาบอกไม่ได้ ไม่ยอม เพราะว่าเขาจะรักอาม่ามากอาม่าเป็นคนเลี้ยงเขามาแต่เล็กแล้วคนที่เลี้ยงคนที่สองก็คือพี่อ้อย เขาไม่ชอบคนนิสัยอย่างนี้ มาม่าไม่ต้องมาห้ามอะไรอย่างเงี้ย ก็ โหเวลาถ้าถ้าเวลาหล่อนแรงหล่อนก็แรงน่าดูเนาะ แล้วก็ ก็ห้ามไปอะไรไปพอเขาก็ไปแบบพยายามว่าเราไม่ชอบเราก็ไม่ต้องเจอหน้าเขาลูกเนาะเขามาเราก็เราก็ เดินไปอีกที่นึงซะอะไรประมาณนั้นน่ะ ก็คือไม่ต้องไปทักทายไม่ต้องไปคุยกับเขาถ้าคุยแล้วมันจะเกิดปัญหาเกิดอะไรเงี้ยเราหลีกเลี่ยงได้เราก็หลีกเลี่ยง ก็จะสอนไป เขาก็บอกว่าถ้ามาม่าไม่ห้ามนะ ตายแน่เขาว่าอย่างเงี้ย เราก็นั่งขำเนาะว่านิสัยไม่ มันมาเหมือนเหมือนเราได้ยังไงเพราะว่าพี่อ้อยก็จะเป็นคนไม่ค่อยยอมคนเนาะสมัยตอนเราเป็นวัยรุ่นเราก็จะไม่ยอมใคร เขาก็พูดแบบนั้นพอเขาพูดแบบนั้นเสร็จแล้วก็ห้าม ก็พอได้เวลาเลิกเลิกงานที่มากินเลี้ยงอาม่าวันเกิดเนาะ เขาก็กลับบ้านเขาไป พอเขากลับบ้านเขาไปแล้วตอนนี้ก็ ไม่ได้เจอเขาอีกเลย เพราะว่าในช่วงนั้นพอดีพี่อ้อย มีปัญหากับครอบ กับที่บ้านกับสามี พี่อ้อยต้อง ก็ แยกทางกัน ก็เลยไม่ได้เจอเขา ไปเจอเขาอีกทีหนึ่งตอนที่เขาจบปริญญา เขารับปริญญาเขาก็โทรมาเขาบอก ขิมอยู่ไหน หนูจะรับปริญญามามาได้ไหมอะไรได้ไหมแล้วก็ไปพี่อ้อยก็ไปเจอหน้ากอดใหญ่เลย กอดใหญ่เลย เขาพูดกับ คนที่บ้านว่า เขาจะเอาพี่อ้อย กลับมาให้ได้ เพราะว่า เขารู้ว่าปัญหาครอบครัวเนาะ พอถ้ามันแยกกันแล้วมันจะกลับมาคืนดีกันมันยาก เขาบอกเขาจะเอาพี่อ้อยกลับมาให้ได้ แล้วเขาก็ ทำไม่ได้ คลิปนี้พี่อ้อยจบแค่นี้นะคะเพราะว่าเป็นคลิปนำร่องเนาะเดี๋ยวพี่อ้อยจะต่อคลิปที่สองที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องนะคะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะเดี๋ยวต่อคลิปที่สองเนาะขอบคุณค่ะ